ท่านผู้ชมครับ จันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่15คืนวันที่15แต่เป็นตามสากลเนี่ยเป็นเช้าของวันที่16 มิถุนายนเวลา 3 นาฬิกาประมาณ 3 นาฬิกา
15 นาที
15 นาทีอันนั้นเป็นเวลาที่เกิด
กึ่งกลาง
ก
คาด
ึ่งกลางคลาดกึ่งกลางเนี่ยคือเกิดมิดดวงคราวนี้เขาเรียกว่าเกิดมิดดวงเลย
ฮะ ฮะฮะ
การเกิดจันทรุปราคาเนี่ย มันก็ตามหลักดาราศาสตร์แหละครับก็ต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมหน่อยว่าเกิดจันทรุปราคานี่ มันเกิดเป็นยังไงครับ
ครับ ผมเป็นนักโหราศาสตร์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องอิงหลักของดาราศาสตร์
ครับ
การเกิดของจันทรุปราคาอธิบายง่ายๆในทางหลักดาราศาสตร์ว่าอาทิตย์นะฮะดวงอาทิตย์นะฮะโลกพระจันทร์เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ที่ว่าอันไหนอยู่ในแนวไหนอย่างพระจันทร์ถ้าอยู่อย่างที่เห็นในจอภาพมีนะอย่างนี้เรียกว่าเกิดจันทรุปราคา
ครับโหราศาสตร์เนี่ยระบบนิรายนะเนี่ย เราใช้หลักของดาราศาสตร์มาคำนวณได้ปฏิทินที่เราใช้เนี่ยคำนวณได้เลย
โดยตรง อ่า อ่า
นะครับว่าจะเกิดเวลาที่โมง
อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้เนี่ย จันทรุปราคาเนี่ย คือถ้าเกิดคราบเนี่ยก็มีทั้งสุริยุปราคาและจันทรุปราคา
ครับ
ในครั้งหน้าเราคงจะมาคุยถึงสุริยุปราคาที่เกิดวันที่1
ครับ
กรกฎาคม
ครับ
นะครับแต่นี่การเกิดคราบเนี่ย เกิดปีละกี่ครั้งครับประมาณ
ปีหนึ่งในทาง สถิตินี่นะครับอย่างมากก็6 ครั้งอย่างแล้วแต่ไม่ต่ำกว่า4
ครับ
ครั้ง
โดยมากประมาณ 4-6 ครั้ง
ประมาณ4 ถึง 6 ครั้งประมาณนี้แหละฮะ
โดยมากเกิดคราดเนี่ยเกิดจันทรุปราคาก็ต้องตีเกาะเคาะไม้ไปบนบานศาลกล่าวเงี้ยจำเป็นไหมครับ แก้บนเนี่ยครับ
มันเป็นความเชื่อและก็เป็นมาเป็นร้อยๆปีมาแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัย ลพบุรีอยุธยาเนี่ย
ครับ
เป็นมานานแล้วนะฮะ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้แต่ว่าถ้ามาถึงปัจจุบันแล้วนะครับถือว่าจำเป็นไหมถ้าท่านทำเพื่อเป็นการสนุกสนาน
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นการทำเพื่อเป็นก็เรียกเป็นลักษณะเหมือนกับศิลปะอย่างหนึ่ง
ครับ
พอเกิดจันทรุปราคาก็เป็นการตีเคาะตีเกาะเคาะไม้นะฮะไปเอาไปตี ต้นที่มีผลบากรากไม้
ไม้เคาะให้มันบอกจะให้ออกลูก
ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการสนุกสนานก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดถึงความเชื่อไม่จริงแหละฮะ
สนุกสนาน คือเชื่อเนี่ยเชื่อเรื่องไม่จริง
จริงไม่จริงนะ
เชื่อเรื่องไม่จริงนะครับไปบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยมันก็ไม่จริงใช่ไหม
อย่าไปเชื่ออย่างไม่จริงครับอย่างนั้นไม่ใช่ครับ
แต่ถ้าใครอยากทำบุญ
ก็ไม่เป็นไร
อุทิศส่วนกุศลอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ทำได้นะครับแกไปทำบุญนะบุญเนี่ยทำได้อยู่แล้วทุกเสมอเสมอ
จำได้ นะฮะ คือขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงว่าหลายคนเนี่ยไปอ้างอิงในลักษณะของการเกิดคราดเนี่ยมาเป็นการพาณิชย์
นะครับ ครับ
นะฮะ
ฮะ
ก็ไม่อยากว่ากล่าวว่าใครบ้างนะแต่ว่าลักษณะ
ฮะ
ไปคุณไม่ต้องทำ ของดำ8อย่างนี่ก็มีผลต่อการซื้อขาย
ครับครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการลักษณะอย่างนี้ทำให้คนนี่งมงายเชื่อไปว่า
ฮะ
ไปเอาเช่นสัตว์ที่เป็นที่ไก่ดำอย่างเงี้ยโอ้คุณไปฆ่าสัตว์แท้ๆเลย
มัน ฮะ คือถ้าบอกไก่ดำเนี่ยมีวิตามินดีเป็นตุ๋นกินอะไรกินบำรุงร่างกายเนี่ยคงไม่เป็นไร <laughs> แต่บอกว่าโห พอเกิดคลาดเนี่ยจะต้องเอาไก่
ราหูท่าน
ราหูอมจันทร์เนี่ยจะต้องเอาไก่ไปเส้นไหว้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่จริงใช่ไหมครับอันนี้ยืนยันว่าไม่จริงนะครับไม่มีผลในทางอะไร
ไม่จริงนะฮะ อย่าไปทำอย่างนี้ครับ
เป็นสิ่งที่งมงายครับ
เออ
ดาราโหราศาสตร์เนี่ยก็อิงดาราศาสตร์
ฮะ
พูดในเรื่องที่เป็นจริงพยากรณ์ในเรื่องที่เป็นจริงไม่งมงายนะครับ
เป็นจริงฮะ ครับ ฮะ
แต่นี่เรามาดูว่าปฏิทินที่เราใช้เนี่ยมันมี2ระบบ ปฏิทินเนี่ยเขาเรียกระบบสุริยญาต
นะฮะ
กับปฏิทินระบบนิรายนะอันนี้ต่างกันยังไงสุริยญาตในคำนวณ
ครับ สุริยะนี่ก็เป็นมาตั้งแต่สมัยถ้าต้องย้อนกลับก็เรียกว่าสมัยตั้งแต่โบราณจากอินเดียของแท้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
เพราะสมัยเดิมเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีระบบดาราศาสตร์ไม่มียานอวกาศ
มา ใช้มือคำนวณ
ใช้มือคำนวณก็สังเกตจากดาวบนท้องฟ้าแล้วมาคำนวณเอา
แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีทศนิยม
ครับ
ทศนิยมในทาง มูลค่าของดาราศาสตร์เนี่ย
ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันมามีภายหลัง
โอ้มีภายหลังแล้วก็ทางดาราศาสตร์นี่ทศนิยมนี่มีเป็นสิบหลักนะฮะ
ครับ ครับครับ
ไม่ธรรมดานะฮะเพราะตรงนี้นี่คือเมื่อหลายหลายพันปีเข้าเนี่ย
ครับ
มาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยและถ้าย้อนไปสักใกล้ๆนี่สัก100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้แหละฮะเริ่มเพี้ยนแล้ว
ครับ ครับคือที่เพี้ยนที่ปัจจุบันเนี่ยสมัยดั้งเดิมเนี่ยไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่เพราะดูจากดวงเมืองเชียงใหม่แล้วเนี่ยไม่ค่อยต่างกัน
ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับแต่มาสมัยหลังเนี่ยปฏิทินมีการคำนวณมาประมาณสักสมัยพญาบริรักษ์เวชการเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์เนี่ย
อ่าครับ ครับ ครับ
ปฏิทินหมดคำนวณมาเนี่ยหมดประมาณสัก40 ปีที่แล้วมีการคำนวณใหม่
ใช่ครับ ฮะ
ปฏิทินระบบสุริยะคำนวณใหม่นี่เป็นยังไงครับถูกต้องไหมครับ
ก็ไม่ต้องดูอื่นไกลเมื่อครั้งปี 2548 นั่นคือการเกิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า วันออกพรรษาผิดนะฮะเป็นมาครั้งแล้วเรื่องนั้นเราคนรู้กันทั้งเมืองแต่ผมจะพูดในแง่ของลักษณะของที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ ครับ ฮะ
เดือนพฤษภามีการบอกว่าราหูเนี่ย
พระราหูย้าย
ย้ายวันที่ 24 พฤษภาคม
ครับ
และทำให้คนทั้งเมืองนี่ที่ไม่เข้าใจ
ครับ
ผมไม่ได้โทษคนทั้งเมืองแต่หมายถึงว่าเขาไม่เข้าใจเขาก็เชื่อว่าโอ้นี่คือหลักดาราศาสตร์ไม่ใช่ครับนั่นคือระบบ ปฏิทินที่ไม่ถูกต้อง
ครับครับ
ของเราที่พูดนี่ไม่เอาดีใส่ตัวแต่ต้องบอกว่านี่ระบบดาราศาสตร์ของเราที่พูดอยู่นี่คือวันที่
ครับ
6 มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับฮะ
เพิ่งผ่านมาจบๆนี่เอง
ครับตอนนี้เรามาดูว่า ก็จะมีตามหนังสือพิมพ์ก็จะมี นักดาราศาสตร์อะไรออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคืนวันนั้นเนี่ยที่เกิด
ฮะ
จันทรุปราคาเนี่ยจะเป็นเต็มดวงก็มีรูปพระจันทร์บอกว่าพระจันทร์จะอมจะสี
ฮะฮะ สี
แดงๆ
อิฐ
สีอิฐใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
เราก็เอารูปไปโชว์ก่อนแล้วครับท่านผู้ชมนิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่งว่าพระจันทร์สีอิฐนี่เป็นยังไง